ทีแรกผมก็โดนโกงหมดบ้านผมก็โดน
ค่ะ ไปโดนโกงแบบไหนไปโดนโกงแบบไหนคะ
ทั้งบ้านนะพี่ เมียตายแล้วมีลูกเลี้ยง
เมียตายมีลูกเลี้ยง
แต่จดทะเบียนสมรสที่ทางอ่ะ พ่อตาชี้ให้ปลูกบ้านปลูกอะไรปลูกอย่างบึ้มเลย
อ๋อไปปลูกให้เขาแล้วพอตายแล้วเขาพ่อทางโน้นก็เอาไปหมด
พ่ อตาตายแม่ยายก็กลัวเราอาจจะแย่งที่นาใจนี่งาเพราะว่ามันเป็นมรดกของเมียและเมียผมเป็นโรคเบาหวาน
อืม ค่ะ
เป็นโรคไตเขาก็สาปแช่งอย่าให้เมียผมตายอย่างงู้นงี้ก็สมใจนึกเขาพอลาเมียผมตายดำมันตีหน้าเศร้าแย่งมันเก็บซองแย่งอะไรนู่นนี่เอาเลยตามสบายอยากได้บ้านผมเป็นเจ้าบ้านผมเซ็นให้เลยพี่
ค่ะ อ๋อ
ผมคิดว่าตายไปผมก็เอาไปไม่ได้
อ๋ออยากได้อะไรก็เอาไปเลยใช่ไหม
ผมให้เขาเลยจริงๆนะพี่
เอาทำไมไม่เอาไว้ยกให้ลูกอ่ะ
ผมไม่มีลูกมีแต่ลูกเลี้ยงไอ้ลูกเลี้ยงอ่ะมันโกงมันอยากได้อยากได้เอาไปแล้วมันคัดเราออกจากสำมะโนครัวเมื่อไหร่ไม่รู้
อ๋ออ๋ออ๋อตอน อ๋อ ทำไมลูกเลี้ยงเป็นแบบนั้น <laughs> อ๋อ
โอ้ผมเลี้ยงนะพี่ไม่ได้คุยนะ
ค่ะ
พ่อมันไม่เคยให้เลยตั้งแต่ป.3 เนี่ยผมส่งเสีย
อ๋อเลี้ยงจากป.3ถึง อ๋อจบแล้วแทนที่จะมาเลี้ยงดูเราเนาะ
โอ้ยไม่มีผัวแต่งงานจัดงานจัดอะไรให้อย่างหรูหราโอ้โห
เอาแล้วทำไมไม่กตัญญูต่อพ่อล่ะเลี้ยงแต่ป .3
ไม่รู้อันนี้คือเขาโดนปั่นหัวพี่เมียปั่นเนี้ย
เนาะ อ๋อ อิ
กลัวเราจะไปแย่งที่นาเพราะมันเหลือที่นาของแฟนผมอ่ะอีก45 ไร่
อืม
ก็คือถ้าแม่ยายตายก็ต้องเป็นของไอ้นัทกับผมอ่ะ
ค่ะ
ไอ้ของไอ้นัทกับแฟนผมอ่ะแต่แฟนผมก็มีส่วนเอี่ยวอยู่ในนั้นเพราะผมส่งที่นาอยู่
ค่ะ
ส่งไอ้สหกรณ์อยู่ไอ้เนี่ยไอ้กรมที่ดินอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็พ่อตาก็บอกว่าแบ่งเนี่ยเองจะทำอะไรกินกินมันก็ทำปลูกบ้างก็ปลูกมาให้เต็มเนื้อที่ไปเลยปลูกให้เต็มไร่ไปเลยเขาชี้ให้ปลูกตรงนี้
แล้วทุกวันนี้ที่ดินก็ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้อะไรเลยผมเซ็นให้เขาผมไม่เอาเลยผมก็มาอยู่กับแม่ผมมาเลี้ยงโอ้ยแฟนผมเสียนะเสียค่าอกผมเลยนะฮะ
อืม อืม
แล้วเขาไม่ให้ลูกเขาเห็นไม่ให้แม่เขาเห็นไม่ให้พี่น้องเขาเห็นเลยเหมือนผีหลอกเลย จับแขนผมแน่นเลยแล้วก็นอนที่หน้าอกผมบอกว่าดูแลนะอย่าทิ้งบ้านนะให้ดูบ้านนะอยู่นะสู้กับเขานะอย่าให้เขารังแกนะต้องอยู่สู้กับเขานะอย่าหนีนะนู่นนี่แฟนผมสั่งหมดแฟนผมรู้
อ๋อ อ๋อ เหรอ อื ม เพราะว่าอยู่ในฐานะแบบไหนเนาะ
ว่าเขาจะทำอะไรผมอะไรเงี้ยแฟนผมรู้แฟนผมเป็นคนตรงด้วย
เขารู้ อ๋อเขารู้ ค่ะเขาก็เป็นห่วงเราเนาะ
ครับ
ค่ะ อยู่ด้วยกันนานไหมแฟนหลายปีไหม
20 ปีครับ
โอ้20 ปีก็นานนาน
เยอะแล้วอยู่จนรู้นิสัยกันแล้ว
ค่ะ
จนคนไรคลองอะผมอยู่คลองหกเมื่อก่อนเนี้ยหนองเสือเนี่ย
ค่ะ อ๋อ อยู่กันนานแล้ว20 ปี
แล้วเสร็จแล้วคนไรคลองก็บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวมันก็ทิ้งมึงเดี๋ยวมันก็ไม่นี่ไปมีเมียใหม่มันขับแท็กซี่มันต้องไปเจอคนเยอะไอ้นี่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ผมบอกว่าคำพูดคนนะมันจะพูดยังไงก็ได้คุณดูการกระทำก่อน
ค่ะ
คุณดูพฤติกรรม แล้วคุณฟอกไตคุณจะเอาเงินจากไหนอ่ะขายสร้อยขายไอ้นั่นหมดแล้วจะเอาจากไหนก็ผมอะขับแท็กซี่ฟอกไตให้ แฟนผมก็เลยซึ้งตรงที่ว่า
อืม
ไม่ทิ้งกันไม่อะไรกัน
คือ ดูแลตอนเจ็บป่วยว่างั้นเถอะ
เออเออ ยันเยือกสุดท้ายอ่ะอยากกินอะไรให้บอก
อ่า แสดงว่าเป็นความรักจริงเนาะแบบ
ค่ะ
แบบรักแบบดูแลแบบเห็นใจกันอะไรเงี้ย
เออเออ ไม่ได้รักกันที่เงินทองหรือสมบัติมันไม่เกี่ยวเลยเพราะตายไปก็เอาไปไม่ได้พี่ผมคิดอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ ตอน
ผมหนึ่งได้ยอมเซ็นบ้านเซ็นอะไรแล้วก็ไม่ไปร้องไม่ไปอะไร
ค่ะก็คือสละไปเลยไม่มีติดใจว่าจะต้องมาฟ้องร้องกัน
เออบาทเดียวก็ไม่เอาของเขาอ่ะ
ค่ะ
จะแบบเซ็นแล้วไปขอเงินเอาโน่นนี่ไม่มีเลยไม่เอาเซ็นให้เฉยๆ
คือ ค่ะ
แล้วก็เดินจากด้วยดีเอาเฉพาะ
อ๋อ
ของใช้เรา
ค่ะ หายากนะคนที่ตัดใจได้